สียเวลาครับ
ความคิดเจ้าของบ่
โอ้ยก็ลองมึงทำไมนี่บ่มันเชื่อความคิดเจ้าของมาแล้วนี่
บ่บางทีอาจสมแล้วผมนี่บอกว่า แต่ว่าผมก็พยายามหาคำตอบว่าผู้นั้นคิดถูกผู้นั้นคิดผิด
จะไปหาคำตอบให้ผู้อื่นไหมล่ะหาคำตอบให้เจ้าของได้ล่ะ นี่แหละมันบ้า
ครับ
ฮะ
จะไป แซวพวกนักวิชาการ
เห็นไหมล่ะพยายามที่
ว่า
ฮะเนี่ยพยายามที่อธิบายผู้อื่นเข้าใจ
คืออย่างนี้เขาเรียนทฤษฎีมาหลายทฤษฎี
นี่เป็นทฤษฎีแม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่ครับ
เห็นบ่ล่ะจังผมว่าแต่แรกอ่ะเอา
อ่า
เห็นบ่ล่ะเรียนมาจบเนี่ยเป็นด็อกเตอร์เวิร์ดอยู่เนี่ย
อ่า
แม่นบ่ เราจะมาเรียนนักธรรมไหมบ่จะมาเรียนสุมุนีไหมติ
ครับผม
มันต้องลงมือปฏิบัติเท่านั้น เฮาฮู้มาหลายแล้วล่ะ
บัดนี้มันเป็นสิ่งจะไอ้หลวงพ่อมันเทียบกันในหัวเนี่ยว่าการปฏิบัติเนี่ยมันปฏิบัติมัวบ่ได้ไงครับมันก็ต้อง
นี่
มันก็ต้องมี
มันปฏิบัติบ่ได้ดอก
หลักการบางอย่าง
คันยิ่งบวชล้นบ่เป็นหยังผมยังสึกระบวชไหม
ที่เราเชื่อ ครับผม
เพราะความรู้มันหลาย
ครับ
มันตีกันอยู่เนี่ย เอาแม่
คือจะเข้าเทียนอย่างอีกอย่างนึงเขาก็ต้องเชื่อมันว่า
ผมนี่พอเรียน11พุ่น
ครับครับ
มันเป็น9ได้11พุ่น มันจะบอกเรื่อง เรียนเนี่ย
ครับ
แม่นบ่ล่ะ บัดนี้มันแห้งหลายบัดนี้หูหลายนั่งจังไดก็บ่สงบ
อ่าครับ
มันเถียงกันอยู่เนี่ย
ครับแม่น
ฮะ
เรามาเถียงกันมันก็บ่ได้คำตอบเลยครับ
บ่ได้คำตอบมันก็ถามเจ้าของตอบเจ้าของอยู่ซ้ำมันก็หาทางออกบ่ได้แล้ว
ครับผม
ซ้ำไก่เจไหมไม่ใหญ่พุ่นแหละบัดนี้ยุ่งอยู่
ครับ
มุนเนาะ
มุนได้เลยเอาไปมายุ่งอยู่ในความรู้เจ้าของเฮ็ดได้สิเศร้าหูบ่เนี่ย
อ่าครับอ่า
ฮะนี่ต่างหาก
อ่า
ทฤษฎี ที่เขาว่าฮิตเลอร์
ต้องแบ่งฮัทออก
ฮิตเลอร์เฮ็ดหยัง
คือ
ล้างสมอง
ครับ
ที่จริงหลวงตาว่าฮิตเลอร์บ่ได้ล้างสมองอัดข้อมูลใหม่เข้าไปแม่นบ่อันคือคำพูดของคน
ครับผม
แต่ว่าทฤษฎีของพระเจ้าเนี่ยธรรมะพระเจ้าเนี่ยให้ล้างสมองตัวเอง
อืม
ล้างข้อมูล ผู้เฮามันเอาแต่ข้อมูลเขาแล้วเนี่ย
อืม
มันก็สวนกันตัว
ครับผม
ฮะ เฮ็ดไอ้ซีรีส์เสียเจ้าของได้นั่นน่ะคือว่าง
จั่งซี้บ่ครับหลวงพ่อ แฮ่งรู้หลายแฮ่งคิดหลายบ่
แห่งคิดไหลแห่งบ่ยอมไผบ่เนี่ยยิ่งพวกเนี่ยแห่งคักเนี่ยเถียงฮอดเมียเจ้าของเนี่ย
บ่
ฮะ
มันก็ฮะ
เพิ่นบอกว่ามันคักซะเนี่ยบ่เนี่ย ฮะ แม่นบ่ล่ะยิ่งใหญ่เท่าไหร่แห่งคักได้พุ่นว่า
คือการมีข้อมูลหลาย
สิตายแล้วบ่เนี่ย
มันเปรียบเทียบหลายครับ
แม่นบ่ล่ะ
เฮ็ดแบบนี้นะบ่หลวงพ่อ
ฮะ
รู้หลายก็ถิ้มไปเรื่อยถิ้มไปเรื่อย
อันนี้ก็บ่แม่นโจ้ แห่งโง่ วิศวะเนี่ยลูกเฮานี่วิศวะเนี่ยบ่โทษฮะพุ่นอยู่เก็บพุ่นกลับมามันโง่คัก ฮะยังเถียงกันอยู่ ฮะ เป็นนักบริหารพุ่นล่ะ ระดับสูงซ้ำ
ครับ
กลับมายังเถียงกับเมียอยู่มันบริหารแม่มันยังเขาว่า ฮะ แม่นบ่
ครับผมครับครับ
วางไหน เนี่ยเฮานี่บ่เรียน11นะ แต่ว่าหังเฮ็ดจังได๋มันฮู้ไปหมดแต่ว่าหังอดบ่ได้บัดนี้
แต่ว่ามันเป็นอย่างมันละถิ่มข้อมูลก่อนนั้นมันอย่างเลยครับ
มันยากมองนี้ล่ะ เนี่ยพัดเก่งมองนี้บัดเนี่ยเฮ็ดได้สิ reset ธรรมดาบ่แม่นธรรมดาเด้ถอด memory ทิ่มพร้อม พระอรหันต์เนี่ย
เพราะว่าข้อมูลบางอย่างผม
มันก็ มีแต่ขันธ์ห้าบัดนี้บ่มี memory บัดเนี่ย มันบ่ได้บันทึกบัดเนี่ย ฮะ
สิถิ่มจังได๋ค่ะย้านแต่มันลืม
บ่ย้านจะบ่ฮู้
ย้านแต่บ่ฮู้
แม่น ถิ่มบ่ได้อันนึงก็พุดขึ้นมา ฮะ
บางอย่างมันก็ถิ่มบ่ได้เพราะว่ามันสามารถเปรียบเทียบให้เฮา
ถิ่มบ่ได้ก็อยู่แบบอาจารย์แล้ว
เฮาเลือกแล้วนะ
เลือกเอาแม่นบ่ล่ะเจ้ามาหังนี่บ่เอาละเด้ เอาจังได๋มาเถาะ
ใส่หลักจังได๋ครับใส่หลักจังได๋ครับถึงจะถิ่มได้ครับ
อานาปานสติ อยู่ในลมให้ได้บ่แลไปนำความคิดแค่นั้นน่ะพอเลย เฮ็ดได้สิตั้งอยู่ในฐานนี่ได้ ฮะเฮาเอาทฤษฎีนี่มาเฮ็ด นะ
การทฤษฎีของอานาปานสติก็จะใช้ในระบบของการ ภาวนาแนวใด
ก็แค่เอาสติอยู่ในลมเอาความรู้สึกมาอยู่ในลมอย่างเดียวบ่ให้มันแล่นไหลไปกับความคิด เพราะฮู้แล้วว่าตัวโทษใหญ่คือความคิด
คือตอนนี้คือมีทฤษฎีว่าการกำหนดลมหายใจบาง ทฤษฎีเนาะก็คืออาจจะพุทโธบางทฤษฎียุบหนอพองหนอ
อันนั้นบ่เกี่ยวกันอันนั้นบ่แม่นพระพุทธเจ้าอันนั้นเป็นเทคนิคของแต่ละคนยุบหนอพองหนอเป็นมหาสีเทคนิคบ่แม่นบุดาเทคนิคแม่นบ่ แล้วก็นี่ก็หลวงปู่มั่น แม่นบ่พระพุทธเจ้าอานาปานสติทำเดียว เฮาบ่สนผู้ใดเลยมันเถาะ สนพระพุทธเจ้าอย่างเดียวมันเถาะ ฮะ
สายตรง
เอาเฮาสิฮู้จังได๋ว่าหลวงปู่มั่นเป็นพระอรหันต์เอา ตัวเคยเป็นบ่ ฮะ
เห็นเขาขึ้นป้ายเลยขึ้นป้าย
เอาเขาขึ้นก็กะสิเชื่อบ่
เห็นเขาว่า
ฮะ เขาว่าก็สิว่านํหมดเลย ละอีหลีมันก็บ่เชื่ออีหลีดอก
เขาเขียน
เลือดแท้แล้วเบิ่งหัวใจเจ้าของบ่เชื่อดอกยังสงสัยอยู่คือเก่า
เขาเขียนในเอกสาร
แม้แต่พระพุทธเจ้าเขาก็สงสัยเอาสิ
ครับผม
มันบ่เชื่อดอก
ครับ
ที่แท้มันเป็นทิฏฐิมานะเจ้าของที่บ่เชื่อเลย นะ อย่าไปลืมนะไผก็ยาในโลกน่ะมันบ่เชื่อพระพุทธเจ้าดอก มันว่ามันเชื่อ ฮะ สิบอกให้
หลวงพ่อคันแม่นได้อานาปานสติคือหลวงพ่อว่าเนี่ยเวลาดำเนินชีวิตแต่ละมื้อนี่ใส่อารมณ์หรือเหตุผลก่อนหลวงพ่อ
โอ้ยใส่ความเป็นจริง มันบ่ได้ไปตามความคิดเฮาดอกมันเป็นไปตามความเป็นจริงเฮาต้องยอมรับความจริงในปัจจุบันเมื่อวานมันบ่มีแม่นบ่แต่เฮาก็ไปทุกข์กับมัน เอามาเฮาเบิ่งแน่เมื่อวานเนี่ยเอา ฮะมื้ออื่นก็บ่มี ปัจจุบันนี่นั่งอยู่นี่คือความจริงเนี่ยเอา แต่ว่าเฮากลับไปอยู่ในอดีต ฮะ มันหูบ่พออยู่บ่ตัว
ยังหลวงพ่อยัง
ฮะ ไว้เฮาว่าเนี่ยมันใส่รถ คนนี้บ่เบิดแล้วเนี่ยมันรู้หัวหลายอ่ะ
ยังบ่พอ
เฮงหัวหลายมันเฮงคักแล้วบ่เนี่ยจังเข้าบันเทือกลำลิงบ่เนี่ย
ครับผม
คือจังเฮาจะเกะไผสิเก่งซ้ำเฮาจะเกะที่ว่าเจ้าของว่าเป็นโยม
อืม
ไผก็บ่กล้าสอน ฮะ
ครับผม
เห็นบ่
ครับผม
ทั้งโลกก็ประสบความสำเร็จได้บ่เนี่ยเอาแม่ ฮะ
อืม
เห็นบ่ล่ะ
ครับผม
ประเด็นผมก็ขอเรียนถามเลยพระคุณว่าเพื่อพระจะผมเนี่ยเป็นพระชาวบ้านเหมือนกันเนาะอยู่กับชุมชน ที่เวลาบอกธรรมะกับญาติโยมเนี่ย สิบ่ทิ้งหลักของพระเจ้าเช่นสิยกธรรมะสิยกหลักเมตตา พรหมวิหารสี่มาก็แล้วแต่เนาะ เพื่อหยังเพื่อว่าให้ญาติโยม ที่เป็นปุถุชนหรือว่าเป็นชาวบ้านเนาะครับได้เห็นหลักพระเจ้านำที่นี่ก็เห็นหลวงพ่อสอนใน YouTube ก็ดี หลวงพ่อพยายามสิเอาธรรมะตรงๆ เอาตัวธรรมะเอาตัว ที่มันขัดกับเขาเรียกว่าที่มันสู้กับเขาเรียกว่ากับกิเลสนะครับหมายความว่าเขาเรียกว่าไอ้ตัวกิเลสอะฟังแล้วผู้ฟังแล้ว มันตื่นเลยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
มันตื่นเลยผมก็เลยเรียนถามพระคุณว่าพระคุณมีนัยยะมีแนวทางในการสอนเนี่ย มันก็สิบ่โพเรื่องหลักการเรื่องหลักธรรมะนี่เช่นเมตตาจังซี่นะ
บ่ตะกี้เนี่ยผมก็เป็นคือพวกครูอาจารย์นะ
ครับ
ผมเป็นเจ้าอาวาสมาหลายยุคหลายสมัย
ครับ
นะผมเก่งเรื่องสอนผมเป็นโยมเนี่ยเขาจ้างผมชั่วโมงละ 3,000 ไปปาฐกถา
ครับ
เหมามือละ 15,000 เป็นโยมเนี่ยหาเงินเก่งกว่าซุมนี้ นะ นี่ดี นะ
หลวงพ่อสอนได้นะหลวงพ่อ
แม่นบ่แต่ว่าบัดนี้พอผมเมื่อนึงผมไปปฏิบัติเมื่อปี57นี่ ผมกลับตายลงไป จนเข้าตำรวจมาชันสูตรศพผมตายไปกลับขึ้นมามันเป็นแนวใหม่ มันกลับมาอยู่กับลมตลอดเพราะผมฝึกลมมาแค่ 4-5 เดือน อ้าวผมไม่เคยฝึกลมตั้งแต่มิตรพุทโธผมบวชสายหลวงปู่มั่น เห็นบ่ เอ้าคือเป็นแนวนี้ผมกลับมองเห็นว่าครูบาอาจารย์จะอยู่เนี่ย กูเมื่อสมมติว่าอาจารย์เมื่อกี้เนี่ยว่า สอนให้เขาเมตตาแผ่เมตตาสวดมนต์ พอเมตตาเสร็จอีห่าบอกว่ามันเมตตาอีดีบ่ เขาต้องเบิ่งหลักของความเป็นจริงมันไม่ได้เมตตาเลยมันเมตตาแต่ภาษาว่าออกไป แต่ใจมันไม่มีเมตตาเลย ฮะ เข้าใจยังเพราะมันเข้าบ่ถึงใจเลยศีลธรรมกูเมื่อเนี่ย เป็นอย่างผมบ่มี นัยยะอย่างไรผมมาอยู่ผู้เดียวผมว่าสิบ่สอนไปพอผมเบื่อผมมาอยู่ในป่าผู้เดียว ใจด้วยผมรู้ว่าผมสิ ทุกข์ไปหนาอยู่วุ่นวายไปหนาเพราะคนสิมาหาหลายเป็นยังจังหูแนวนี้ผมบอกมาก่อนแล้ว10 ปีละ ฮะ บอกล่วงหน้าไปเลย เพราะว่าผมรู้จักนิสัยเจ้าของ ว่านิสัยปัจจุบันผมเป็นซ้ำเนี่ยผมเป็นคนหนักมักท่าน ผมท่านมาแบบตั้งแต่น้อยจนใหญ่บ่บรรยาบรรยังเลยท่าน นะ ทุกเมื่อนี่ก็ยังท่านอยู่ขนาดบทเป็นพระ นะไผก็รู้จักดีผมเนี่ยในสายวงการพระเนี่ย แม่นบ่ ผมตะกี้ผมก็สั่งโรงเรียนปริยัติธรรมสั่งเองพ่อผมใจทั้งเป็นหนุ่มผุด เพราะผมสนใจ ผมไม่ได้เรียนนักธรรมโทนักธรรมเอกแต่ว่าผมกลับไปสอนนักธรรมโทนักธรรมเอกไงเนี่ย เพราะผมเป็นหนอนหนังสือผมสนใจประวัติศาสตร์หลาย ผมไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของคนสำคัญในโลกนะผมสนใจมากเลย หนังสืออยู่ในประเทศไทยบ่มีอักษรไหนบ่มีหนังสือเล่มไหนบ่ผมไม่ได้อ่าน นะ เพราะว่านักเขียนคนใด และหนังสือ มันเจ๊งอ่ะผมไปเหมามาเบิดเลยเอามาไว้บ้านอ่านแต่หนังสือผมสนใจ บ้านนี้ห้อนมือผมสนใจเป็นยังผมยังแก้อารมณ์เจ้าของมาได้บ้านนี้ผมหูเบิด มันก็กลับมาวกเข้ามาตัวนี้คือเก่ากลับมาที่ใจเฮาคือเก่า เฮาบ่พอใจในเจ้าของหาทางออกให้เจ้าของบ่ได้ ฮะ มันเป็นอย่างจะหู้คักแท้แต่ว่าหากเป็นอย่างยังแก้เจ้าของบ่ได้เบิด ยังทุกข์ยังแล่นนำอากามอารมณ์นำโทสะนำอย่างอยู่ ฮะ ก็เลยมีมื้อนึงก็เลยว่า ลองเอาพุทโธกับลมเข้าไป แบบพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าตถาคตตรัสรู้เด้ออานาปานสติตะกี้เอาแต่พุทโธกับหลวงปู่มั่นคือกัน
ครับผม
ตลอดเวลาเกือบ 30-40 ปี พุทโธไปอยู่ถ้ำอยู่ภูไปมันละผมอ่ะ เขาลูกใดทำใดผมว่ามันไปทุกทีเรื่องปฏิบัติเนี่ย เป็นโยมนะ แล้วก็ลงทุนผมเป็นนักลงทุนเพราะ <coughs> มันบ่ได้มันแก้เจ้าของบ่ได้ นะ ก็มีมื้อนั่นแหละที่ผมเอาลมกับพุทโธเข้าใส่กัน เกิดปฏิกิริยาร่างกายขึ้นภายในขึ้น เอ้า แปลกๆแค่หายใจซื่อๆนี่ ร่างกายเฮากลับมีสภาวะตอบสนองว่า เอ้า นำเข้าไปนำเข้าไปนำเข้าไปเอาไปเอามาหัวตื้อคิดยังบ่ออก แค่เบิ่งลมซื่อร่างกายเฮาก็ตึงเป๊ะ เอ้าก็มีความนั่งจากนั่ง10 นาทีก็บ่ได้ ปวดขากลับนั่งได้หลายชั่วโมงนั่งซอดแจ้งก็ได้พอเบิ่งลมก็มีปฏิกิริยามี กำลังไฟแล่นรอบกายได้ นะก็มียาชาที่เขามียาชานะ
ก็เหมือนอะไรเขา
เวทนาก็บ่เกิดขึ้นกับเฮา เฮาก็เลย เฮ้ยแปลก <laughs> ก็เลยเฮ็ดไปก็เลยดับลงเมื่อแต่ว่าทางบ้านทางครูบาอาจารย์ก็ว่าตาย
อืม
เขาจับตัวเขย่าเขาเบิ่งล้มเบิ่งหยังเบิ่งตาเขาก็ว่าตาย นะแต่ว่าเขากับลูกชักซึกมัดที่เขามาจับเขย่าไม่เห็นหยังเขาบอกหยังเขาก็ได้ยินเบิด แต่ว่าเขาแค่บ่หายใจซื่อ ได้10 กว่าชั่วโมงเขาขยับตัวแล้วย่างออกมา กลับ กลายเป็นคนบ่คิดอีกเลย ใช่อยู่เมืองอะไรก็คือเก่า บ่แม่นบ่ฮู้เด้ หังฮู้อยู่หังคือบ่ฮู้
อืม
คือเป็นแล้วก็เลยว่าต้องไปเรียนรู้รายละเอียดอีกก็เลยเข้าไปอยู่ในป่าขอลาเพิ่นอีก3 ปีไปอยู่ผู้เดียวในป่าเพื่อสิเรียนรู้อานาปานสติให้ละเอียดบ่แม่นฮู้แล้วสิไปหาเว้าเลยเด้ เขาต้องเรียนรู้รายละเอียดเก็บรายละเอียด <coughs> ผมเป็นคนค่อนข้างสิ นั่น สิมาบอกคนมาเว้าซุ่มซี่ซุ่มหา ผมรับบ่ได้หรอก แม่นบ่เกิดผ้าเขาหลงเขายังไปเจ้าของ เกิดฟื้นมามันสนับสนิทอีหลีบ่ มันหลายอย่างหลายแนวเขาต้องเรียนรู้อยู่ในป่าอีก34จาก3 ปี 4 ปีปีที่5ก็เริ่ม มีคนมาถ่ายผมไปลง นี่อีมันถ่าย
ถ่ายลง YouTube ครับ
แมน
ถ่ายลง TikTok
บ่แมน TikTok บ่ได้เอาลง
อืม
TikTok เฮ็ดบ่เป็น
อืม
อย่าลืมว่าบ่เป็นคนอยู่นี่เดี๋ยวเอาลง TikTok
อืม
นี่แหละเขาว่าเป็นพระ TikTok บ้าที่สุดเลยเพราะว่าเฮ็ดบ่เป็น
อืม
แล้วแม้แต่ YouTube นี่เฮ็ดบ่เป็น
อืม
มีคนไปถ่ายเอาลงนะ
คำว่าพระสิ้นคิดเนี่ยเป็นแนวคิดแนวไหน
เป็นที่มาเมื่อกี้เนาะหลวงพ่อ
เป็นที่มา
เป็นสิมาคือเมื่อกี้นี่แหละอาจารย์เห็นผมนั่งซื่อๆปกติเนี่ยผมเป็นนักคิดนักทฤษฎีนักคำนวณ
อืม
ผมเก่งมาก นะ ครับผมนั่งเฉยผู้ใดว่าอะไรก็เฉยอยู่บนมือบนเวทรับบ่ปาก
หลวงพ่อมันมาอันเดียวกันถูกกับหลวงพ่อธรรมกายหลวงพ่อสวดว่าหยุดคือความสำเร็จอันเดียวกันนะ
บ่ อันเดียวกันแต่ว่าเขาหยุดแบบสมถะมันหยุดแบบวิปัสสนาเพราะสมถะกับวิปัสสนาเนี่ยมันต้องสมดุลกัน
อืม อืม อืม
นะมันต้อง balance กันดีๆนะ
เพราะว่า
เพราะพวกนั้นเขาเอิ้นเพ่งแหละ
อืม
ธรรมกาย
ครับผม
อ๋อเพลงดวงแก้ว
แมนเขาจะเอิ้น หลวงพ่อฤาษีกับธรรมกายอันเดียวกันแต่ว่าคนละชื่อ
อืม
มโนยิชีกับ ธรรมกายอันเดียวกันเพ่งอันเดียวกัน
อืม
นะแต่พวกนึงเพ่งล่ะจินตนาการขึ้นมาคือกัน
ใช่
นะเป็นมโนยิชีคือกัน นะเจ้านี่บ่แมน
เมื่อมันก็คนละอย่างกับที่พุทธเจ้านั้นเราหยุดแล้วแต่เราพวกเจ้าหยุดแม่นบ่
แมน แมนหยุดนี่คือหยุดมโนกรรมคือหยุดความคิดหยุดความปรุงแต่งหยุดอุปาทานทุกอย่าง นะ หยุดใจ
โอ้คำว่าสิ้นคิดของหลวงพ่อก็คือหยุดแบบเราหยุดแล้วแต่พวกท่านยังไม่หยุดใช่ไหม
หยุดใจหยุดได้ 1,000,000% เลย
แต่ว่าบ่เป็นหยุดแบบหยุดคือความสำเร็จของธรรมกาย
บ่แล้วก็บ่ได้แปลว่าจะเป็นมันจะเป็นไปตามกฎไกคืออย่างหลวงตาสร้างวัดนี่ล่ะ
ครับผม
สร้างวัดนี่สร้างมา3 ปี ก็บ่อยากสร้างเดี๋ยวไผสิอยากสร้าง แล้ววัดนี่บ่มีตู้บริจาคบ่มีเงิน บ่มีผ้าป่าบ่มีกฐินเด้เมื่อก่อนบ่รับนิมนต์พร้อมถามมึงบ่อยู่นำนายก แต่ต้น บ่เฮ็ด อยู่กระต๊อบ มุงหญ้า นะแต่มันบัดนี้มีหมู่มาอยู่นำ มันก็เริ่ม ต้องได้เฮ็ดหม่องขี้หม่องเยี่ยวหม่องอยากหม่องกิน นะ ก็เลยได้เฮ็ดถนนเฮ็ดหยังขึ้นมานะ มันเป็นกรรมของเจ้าของมาซื้อเฮ็ดซื้อเฮ็ดก็คือบ่ได้เฮ็ด
พอดีครับหลวงพ่อมีคนเนี่ยมาพึ่งพาอาศัยเพิ่งบารมี
เอาแค่3 ปี2 ปีก็กลัวเป็นอย่างจะมีแม่ชีเกือบ200
อืม คือว่าหลายกลุ่มจริง
มีพระ100เกือบ200คือกัน
อืม
มันเกิดอย่างขึ้นเมืองอุบล
ครับผม
มันก็น่าสนใจอยู่เด้
แม่น
คนอยู่นี่ก็เขาก็โง่ปานนั้นบ่
ก็มัน
แม่นบ่
แม่นครับ
อาจลองมาลองบ่พื้นมันเถอะลองมาเบิ่งว่า
ปัญญามัน
บางเทื่อเนี่ยถ้าพวกเขาลองมาศึกษาเบิ่ง
ครับผม
ในตัวเองนะ
แม่น
คิดว่าหลวงตา สิเอาเงินมาจากไสบ่
อืมแม่น
มื้อนึงมื้อละ 40,000 ผู้บริค่ากับข้าวสิเอามาจากไส
อืม
ฮะ แม่นบ่ ไปบิณฑบาตต้องใช้รถจักคันวะ10 กว่าคันตอนเช้าพุ่นบิณฑบาตช่วงนี้ ค่าน้ำมันรถเท่าไหร่ แต่ละมื้อค่าน้ำดื่มเท่าไหร่ ตั้งหากได้บ่เดี๋ยวหลวงตาศิลภาระตรงนี้คนเดียว เฮ็ดก่อสร้างเท่าไหร่ ซ้ำบ่นำเฮ็ดเพื่อ ทุกองค์กรพร้อม บ่ว่า ทุกอย่างเลยทั้ง ทุกมหาลัยเลยทุกการศึกษา กลับมานี่เบิด เห็นบ่ บัดนี้ หลวงตาก็บ่มีเงิน หลวงตาบ่เคยสะสมเงิน บ่เคยมีเงินมาแต่ต้น เพราะว่าพระวัดนี่บ่ให้มีเงิน
อ๋อครับผม
บ่มีเด็ดขาดห้ามเด็ดขาดหลวงตาก็บ่มี นะ บ่สนใจโลกแล้ว เฮาสิมาเน้นทางนี้คิดว่าศาสนา มันสิไปแนวทางใดล่ะ จะเมื่อเฮาไปเอาแต่พิธีรีตองเอาแต่หลักการ เดิมๆมันเสื่อมลงบ่คนคูเบอร์เนี่ยฮะเป็นทาสของอารมณ์ครับบ่
เสื่อมนัก นักอยู่ครับ
จะลืมว่ากิเลสคืออารมณ์นะ
อรชร
ฮะ เข้าใจยัง
จ้าครับสวัสดีจ้า
คู่เมื่อเนี่ยความรู้บ่ได้ทำให้คนเป็นคนดีเด้
ครับผม
เชื่อว่ามีแต่คนมีความรู้ละโกงบ้านโกงเมืองอยู่เอาเปรียบอยู่คู่เมืองนี่ ฮะคนรวยก็บ่ได้หมายความว่าเป็นคนดีเด้
อืม
เข้าใจคนบ่มีศีลมีธรรม ฮะ
แต่งคือหลาย
เขาบ่ถึงจิตถึงใจจะอยู่กันยังไงเอาหลวงตาก็มองสินะ
อืม
ผู้เมื่อนี่มันบ่แม่นขาดอย่างนั้นมันขาดศีลขาดธรรมมันบ่มีน้ำใจบัดนี้คันขาดตัวนี้แล้ว ฮะ หลวงตาก็เลยว่า เป็นโอกาสหนึ่งสิเป็นเวรกรรมของหลวงตานะที่ได้มาอยู่ในจุดนี้ นะ ก็เลยว่าสักมื้อหนึ่ง นะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ นะ ก็เลยเป็นยังต้องมาอยู่เมืองอุบล ทั้งที่หลวงตาก็ซื้อที่ไว้นี่พร้อมนี่เนาะเมื่อก่อน ซื้อที่ไว้ของเจียม380 48 ไร่ ว่าสิมา เมื่อก่อนว่าสิมาเฮ็ดแม่นชันเฮ็ดอหย่างอยู่ซื้อ กับบ่ได้มาเฮ็ดกับได้มาอยู่นี่มาบวช แม่นบ่ แต่ว่าพอเฮามาบวชอยู่นี่เฮาคือว่าเฮาเป็นลูกหลานเมืองอุบล แล้วเนี่ยหนีไปใส่มันก็หนีบ่ได้แล้วล่ะ แม่นบ่
คือออหัวไปแล้ว
บ่แม่นอ้อมหัวคือ เฮาไปเนี่ยเฮ็ดจังได๋คนมาเพิ่มเต็มอยู่เนี่ย
ครับผม
เกือบ300เกือบ400คนเอา
ติ๊กจักไรครับ
ก็บ่แน่ใจกัน
มันเป็นวัดเลยมั้งครับ
เป็นวัดแล้วเป็นวัดแล้ว เขาทำให้ปีนี้ นะล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว นะพอวัดแล้ว นะ กับพันง่ายอยู่ นะมีวัดเดียวที่พิเศษที่เฮ็ดให้อยู่ในเมืองอุบลนี่ได้วัดหม่องนี้เพิ่งขอปีเดียวก็ได้เลยบ่ถึงปีซ้
ครับผม
ำนะ ก็ถือว่าเส้นใหญ่อยู่ ไม่บอกว่าไงใคร
ครับผม
ถือว่าเส้นใหญ่พอสมควรอยู่
ครับครับ
คันสิพรรษาย่านในพระราชอยู่แล้วนี่ ย่านแซงครูบาฮอดอยู่กับบ่จัง โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์เนี่ยถามมึงบ่กล้ากับหลวงตา
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นบุญ
ครับ ครับหลวงพ่อขอบคุณหลวงพ่อหลายครับมื้อนี้ก็เพราะว่าทีมงานคุยกันก็เลยบอกว่ามาหาหลวงพ่อเลยดีกว่า
มาคุยกันแบบชาวบ้าน
ครับผม
ครับผม
เฮาถ้าเฮาคุยกันแบบว่า
เบิ่งจากอื่น
เบิ่งจากแนวอื่นน่ะบ่ได้
ครับผมแม่น
เฮาต้องใช้เวลานำ
แม่นครับผม
เพื่อสิพิสูจน์อีหยังหลายๆอย่างคือจังเรื่องพระธาตุปลอม
ครับผม
ทั้งที่หลวงตาบ่รู้เรื่อง แต่ว่าหมอครับมีกระแสว่าพระธาตุปลอมว่า พระสิ้นคิด เฮ็ดพระธาตุปลอม
ปลอมของพระองค์อื่น
ปลอมของพระองค์อื่นด้วยแล้วก็กูไม่รู้จักแล้วก็อยู่กับคนอื่นด้วยแล้วคนอื่นเราพี่เขากูอยากตบกระโหลกมันจะว่า
ไม่ใช่ปลอมของเจ้าของเลย
นะ เกรงใจทนายเฉย นี่ก็ เป็นอะไรนะพ่อครูบาชัย
อ๋อ
เนี่ยเป็นรองผู้การอุดรธานีมาบวชนะ
ครับผมท่านก็โอ้ขอบคุณหลวงพ่อหลายครับเพราะว่าจังไดผมเลยบอกทีมงานว่าจังไดก็มาถามหลวงพ่อโดยตรงไปถามไปฟังแหล่งข่าวอื่น
มาคุยแมน มาคุย นะ
มาถามโดยตรงที่ค่อยดีชัดเจน
เพราะว่าที่ว่าหลวงพ่อเนี่ย ปอบพระธาตุปอบ ก็มีอีหลี มาเอาไปเอาของห้องแลบนะ
อืม
แต่ว่าหากเอาเส้นผมเราให้มันไปเป็นอยู่หันจังเอาของห้องแลบ
อ๋อ
อย่าไปว่าแต่เส้นผมเป็นห้อนหนังตีน ว่าพื้นเป็นธาตุแต่เป็นแก้วนี่ ขี้หูก็เป็น เอาคัตตบัตพัดออกมาเป็นแก้วแหละ เอาไปพิสูจน์บ้างเนี่ย คันนักวิทยาศาสตร์อีนี่ก็ได้ มันพิสูจน์ได้นี่ แม่นบอก อย่าถ้าเอาเครื่องมือพิสูจน์ได้ก็เอามาพิสูจน์ได้เรื่องนี้ไม่ต้องไปเว่ากัน จะว่าเฮาพยายามอันนั้นจะละเฮาก็บ่มี หลวงตาบ่มี บ่ได้มีเลย ไปโกนผมอยู่เขาใหญ่เขาก็โกนไว้ก็เก็บไว้เขาก็ใส่เขาเขียนชื่อไว้มันก็แปรสภาพ ผู้น่ะอยู่สุราษฎร์พุ่นก็มี อยู่พุ่นก็มีมันอยู่กับโยมทั้งหมด ผู้ใดสิไปสนใจ เป็นบ่เป็นระยะแม่มันเหรอว่า ฮะแม่บอกมันบ่ได้ เกี่ยวกับนอกเกี่ยวกับ จิตใจต่างหาก แม่บอก
ครับผม
คนคนหนึ่งนี่สร้างคุณูปการขึ้นมาได้ อย่าลืมคนบ่คือกันดอก นะ สร้างความยิ่งใหญ่สร้างเป็นประโยชน์ต่อโลก ต่อประเทศต่อคนต่อภาคอีสานได้เถอะเบิ่ง แม่นบอก มันจะเป็นเลยบอก เป็นที่พึ่งพาของคนได้บักหลายเมื่อว่า ด้านทุนการศึกษาเล็กน้อย ไผมาสั่งภาพแบบน้องจ๋ามาสั่งเบิ้งมึงขนมา กูใส่เงินปีละเกือบ50-60 ล้าน ให้ทุนการศึกษาเล็กน้อยไปสั่งโรงเรียนเนี่ยเขา ฮะแม่นบอก คนไร้ที่พึ่งอาศัยแม่นบอกนายก น้ำท่วมเมืองอุบลก็เป็นอันดับหนึ่ง หมดเข่ามลุกีตัน ทุกยังชีพหมดกี่ล้าน ฮะแม่นบอกเกิดประโยชน์บ่เบื้องมองนี่ต่างหากเขาจะเบื้องเรื่อง ประโยชน์ของคน ประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน แม่นบอกบริจาครถไปให้กู้ภัย3 จังหวัดแหละ ฮะ
รถอบต
อบตก็บริจาคไปจากอบตรถ20 กว่าคันละปีเนี่ยแต่ละปี โดยใช้ทุนของเจ้าของนะ ใช้เงินเจ้าของ เฮ็ดถนนนี่เฮ็ดเองเนี่ย ไฟฟ้าเฮ็ดเองขอเฮ็ดเองวัดซื้อเสาเองเฮ็ดสายไฟเอง
ครับผม
เนี่ยน้ำนี่ใช้มือละ100,000 ลิตรนี่ ใช้พูดไปหาซื้อสูบแรงน้ำขึ้นมา แล้วนี่แห้งไปซื้ออีกแล้วนี่ เนี่ยว่ามือนี้ไปเจาะอีก3 บ่อย่ำเอาสแปรไว้ย่ำบ่พอเพราะคนเพิ่มขึ้นหลาย
เจาะทางใดครับผม
ซื้อที่ทั้ง บ้านหินสูง มือนี้เจาะอยู่นี่เขาเข้าไปเจาะอยู่
ดึงขึ้นภูแล้ว
แม่